ผลตรวจสอบโครงการจัดซื้อเสาไฟฟ้าแสงสว่างพร้อมประติมากรรมรูปกินรีอบต.ราชาเทวะโดยสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่ออกมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีข้อสังเกต สาม ประเด็นหลัก คือ หนึ่ง ราคาสูงมากเกินจริง สอง ติดตั้งเสาไฟฟ้าประติมากรรมไม่เป็นไปตามมาตรฐานไฟฟ้าสาธารณะที่กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด สาม การชำรุดเสียหายไม่สามารถใช้งานได้ขาดการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลทั้งหมดถูกส่งเข้าสู่การตรวจสอบของปปช.และด้วยกระแสสังคมที่ถูกพูดถึงในเวลานี้นำไปสู่การขยายผลตรวจสอบโครงการอื่นๆในลักษณะคล้ายคลึงกันทั่วประเทศ คุณผู้ชมคะถ้าย้อนดูข้อมูลการใช้งบประมาณจัดซื้อจัดจ้างตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงบประมาณกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังพบว่า เจ็ด ปีมานี้นะคะประเทศไทยใช้งบประมาณไปกับการจัดซื้อจัดจ้างเสาไฟฟ้าประติมากรรมทั่วประเทศสูงถึง แปดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทหรือเกือบพันล้านบาทใน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด โครงการ และถ้าแยกดูตามรายภาคนะคะพบว่าภาคกลางมีการจัดซื้อจัดจ้างในโครงการเสาไฟฟ้าประติมากรรมมากที่สุดคือคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดห้าห้า หรือ เจ็ดร้อย กว่าล้านบาทค่ะ รองลงมาก็คือพื้นที่ภาคใต้นะคะใช้งบจัดซื้อจัดจ้างอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ล้านบาท ถัดมาค่ะคือภาคเหนือใช้งบประมาณเรื่องนี้อยู่ที่ราว ยี่สิบแปด ล้านบาทต่อด้วยภาคตะวันตกนะคะใช้งบประมาณไปกว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาท สุดท้ายคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือราว สิบห้า ล้านบาทค่ะ เมื่อมาดูรายจังหวัดนะคะพบว่าตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมุทรปราการเป็นจังหวัดที่ใช้งบประมาณไปกับการจัดซื้อจัดจ้างเสาไฟฟ้าประติมากรรม สูงสุดถึง หกร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท รองลงมาอันดับสองนะคะเป็นจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ก็คือจังหวัดสงขลาใช้งบประมาณไป สามสิบสี่ ล้านบาท อันดับสามค่ะคือจังหวัดพัทลุงนะคะ สิบเก้า ล้านบาท อันดับสี่จังหวัดนราธิวาส สิบหก ล้านสี่แสนบาท และลำดับที่ห้าค่ะจังหวัดภูเก็ตอยู่ที่ สิบหก ล้านสองแสนบาท เป็นที่น่าตั้งข้อสังเกตนะคะว่าสมุทรปราการจังหวัดเดียวใช้งบประมาณสูงกว่างบประมาณทุกภาคมากจนผิดสังเกต และเมื่อเทียบเคียงกับทั้งประเทศซึ่งอบต.ราชาเทวะที่เดียวใช้งบประมาณถึงร้อยละเจ็ดสิบสาม หรือเมื่อมาดูการใช้งบประมาณในจังหวัดสมุทรปราการซึ่งเป็นจังหวัดที่มีการใช้งบประมาณไปกับโครงการเสาไฟฟ้าประติมากรรมสูงสุดพบว่าองค์การบริหารส่วนตำบลราชาเทวะ ท้องถิ่นเดียวนะคะใช้งบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้างเสาไฟฟ้าประติมากรรมพลังงานแสงอาทิตย์ไปถึง หกร้อยหกสิบเก้า ล้านหกแสนห้าหมื่นบาท และบริษัทบางกอกไฟถนนจำกัดค่ะชนะการประกวดราคาผ่านระบบ e-bidding ถึง สิบเอ็ด โครงการของอบต.ราชาเทวะนะคะ และเมื่อไล่เรียงดูสัญญาทั้ง สิบเอ็ด โครงการนะคะพบว่าเป็นการจัดซื้อจัดจ้างครุภัณฑ์เสาไฟฟ้าประติมากรรมกินรีพร้อมโคมไฟระบบพลังงานแสงอาทิตย์ชนิดกิ่งเดี่ยวพร้อมติดตั้งในลักษณะเดียวกันแตกต่างกันที่จำนวนเสาพื้นที่ติดตั้งและงบประมาณ นอกจากนี้ยังมีการตั้งข้อสังเกตว่ามีเพียงบริษัทเดียวที่ชนะการเสนอราคา เรื่องนี้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลราชาเทวะชี้แจงว่าการแข่งขันขั้นตอนการเสนอราคาของบริษัทเอกชนผ่านระบบ e-bidding ยืนยันว่าอบต.ไม่ได้เป็นผู้กำหนดเนื่องจากเป็นอำนาจหน้าที่ของกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังตรวจสอบค่ะ
คนที่คุมการแข่งขันคือกระทรวงการคลัง กระทรวงการคลังเป็นผู้คุมระบบเป็นผู้ดูว่าการแข่งขันนี้ทั้งหมดอบต.ไม่ได้เข้าไปยุ่งในตรงส่วนนี้เพราะเราไม่มีหน้าที่ ใครบ้างเสนอราคาแข่งกันในอินเทอร์เน็ต กระทรวงการคลังจะเป็นผู้ดู เราไม่รู้มีกี่รายกี่ชื่อกี่คนและแข่งขันกันที่ราคาเท่าไหร่เนี่ยทางอบต.เข้าไปตรงนั้นไม่ได้เลย
สำหรับข้อมูลการจัดซื้อในโครงการนี้ของอบต.ราชาเทวะมีข้อสังเกตการใช้งบประมาณสูงกว่าทุกภาคนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใช้งบประมาณกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทและสูงขึ้นทุกๆปี ซึ่งในส่วนการดูงบประมาณนี้เป็นอำนาจของสำนักงบประมาณกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง ซึ่งก็ถูกตั้งคำถามค่ะว่ามีระบบการดูแลงบประมาณที่ผิดปกติวิสัยหรือไม่ สัปดาห์หน้านะคะ TheEXIT ยังจะคงติดตามการใช้งบประมาณโครงการเสาไฟฟ้าประติมากรรมอย่างต่อเนื่องโดยจะเจาะลึกไปในรายจังหวัดค่ะ